แอบส่องหนักมากนะคุณนั้นมีอิทธิพลกับใจเขามากเลยนะการนิ่งเงียบของคุณในครั้งนี้เนี่ยมีอิทธิพลกับใจเขาแค่ไหนกันดูดวงส่วนตัว inbox เข้ามาได้ขอบคุณการแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันนะคะในตอนนี้การเงียบของคุณทำให้เขาแอบส่องหนักมากนะคะ ยิ่งเงียบยิ่งส่องนะเพราะเขาไม่รู้ไงว่าคุณกำลังคิดอะไร7เหรียญเขาไม่กล้าเลยค่ะที่จะทำอะไรต่อจากนี้เพราะการเงียบของคุณเนี่ยมันทำให้เขามีความรู้สึกว่าถ้าทำอะไรไม่ดีอาจจะทำให้แย่มากกว่าเดิมก็ได้นะคะเขาอะอยู่ในจุดของการค่อยๆดูเชิงค่ะไม่กล้าบุ่มบามในการที่จะ reaction ใดๆทั้งสิ้นนะคุณนะเนี่ยมีอิทธิพลกับใจเขามากเลยในการเงียบไปของคุณทำให้เขาได้คิดได้ทบทวนในใจของตัวเองว่าคุณนั้นเนี่ยคือคนสำคัญของใจดังนั้นยิ่งคุณนิ่งยิ่งคุณเงียบมากเท่าไหร่เขาจะแอบส่องคุณหนักมากเพราะคนคนนี้เนี่ยเขาให้ความสำคัญเขารักและคุณคือคนสำคัญของใจค่ะ